มาครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับจากคลิปก่อนหน้านี้ครับผมที่เราได้ขึ้นดิวิชั่น2นะครับผมมีคอมเมนต์เขาแนะนำมาว่ากองกลางมีแต่ตัวช้าๆแนะนำให้หาตัววิ่งพลังงานเยอะๆ boxtobox มาช่วยไล่บอลจะดีกว่าและในวันนี้ครับผมก็จัดทีมมานะครับคู่กองกลางสไตล์ boxtobox นะครับผมก็คือผมหามาได้เท่านี้นะเพราะผม ไม่รู้จะไปหามาจากไหนวะ คือพูดง่ายๆคือกูไม่มีตังค์อ่ะไอ้สัตว์ นั่นแหละ ถ้าผมมีทองก็เปิดได้พอดีนะครับตัวแรกครับผมนี่ครับผมบอเบเด้ครับก็ตามสไตล์เลยครับผมสไตล์เขาก็คือนี่นะครับ playing style boxtobox พอดีนะก็คือจะไส้นงไส้ในไส้เฮียอะไรคือกูไม่ได้สนใจอะนะคือกูดูแค่มึง boxtobox กูก็เอามา นั่นแหละประมาณนั้นแหละตัวอีกตัวหนึ่งครับผม บาเรลล่านะครับผมจากทีมอินเตอร์มิลานนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า นี่ playing style ก็ boxtobox เช่นเดียวกันนะครับผม และในวันนี้ผมก็จะลองเอา2ตัวนี้มาเล่นดูนะครับเพราะว่ากองกลางผมนี่ค่อนข้างจะแบบมันก็ช้าจริงๆแหละมันไล่บอลใครไม่ทันเลย2ตัวนี้เป็นสไตล์ boxtobox ก็ไม่รู้กันนะครับว่าจะเป็นยังไงหรือว่าจะเป็นบอลนักเลงหรือเปล่าหรือว่าแบบอยากมีมวยหรือว่าตามประกบติดแล้วก็แบบเสียบจนใบดงใบแดงอะไรประมาณนี้มันจะเป็นประมาณนั้นหรือเปล่าก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปรับชมกันได้เลยครับผมมาครับผมเข้าสู่เกมครับผมเรามาดูกันซิว่า แผนคู่กลาง boxtobox เราเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมมันจะโหดหรือว่า มันจะแบบมันจะตึงมันจะเปี้ยแค่ไหนนะ มันจะได้ใบแดงหรือเปล่านะครับผมเรามาดูกันเถอะครับ <coughs> เหมือนแบบคู่กลาง boxtobox มันแบบความดุดันใช่ไหมเพื่อนเหมือนได้ buff ทีมอ่ะแล้วทั้งทีมแม่งแบบดุดันทั้งทีมเลยผมจะบอกให้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อบอกไว้ก่อน เพื่อนๆดูนี่นะเนี่ยแม่งดุดันเฉยอ่ะ แม่งดุดันทั้งทีมบอกไว้ก่อน ดูความดุดันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนจับตาดูความดุดันไว้ให้ดีไว้ให้ดี ความดุดันไว้ให้ดีความดุดันไว้ให้ดีศาสตร์เป็นไงล่ะ <laughs> นี่ มันเหมือนเพิ่ม buff อ่ะเพื่อนๆไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ มันเหมือนแบบมันเพิ่ม buff ทั้งทีมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะควักปืนยิงกันเลยเหรอวะโอ้โหนึกว่าควักปืนควักใบเฮ้ยจับอะไรมึงจับอะไรอ่ะไอ้เหี้ยจับไม่โดนด้วย นี่ครับผม ศพแรกผ่านไปศพสองค่อยๆผ่านไป คือเลือกแบบคู่กลาง boxtobox แม่งแบบมันได้ buff โอ้โห กว่าจะอยู่ตรงกลางแล้ว มันเหมือนมันได้ดับ buff เพิ่มอ่ะเพื่อนๆ buff แบบความดุดันเพิ่มทั้งทีมนะนี่ต้องยอมรับก่อนนี่บาเรล่าอย่างนี้โดนสั่งเก็บละ อย่างนี้โดนสั่งเก็บละ อย่างนี้ต้องโดนสั่งเก็บแล้วเพื่อนๆ เวียเวีย รู้จักบอลนักเลงอ่ะบอลแพ้คนไม่แพ้รู้จักบอ เวียเวีย สไตล์ดุดันรู้จักบอใส่หมดไม่สนลูกใครครับผมวันนี้ต้องขออภัยในคำหยาบล่วงหน้าเดี๋ยวคู่กลางเนี่ยมันแจ้งเกิดแจ้งเกิดทีดิ หวดดิ หวดดิ บอลเราสไตล์ดุดันทั้งทีมอยู่แล้ว หวดดิเฮ้ยใครแย่งบอลเราอ่ะโดนหมดกูบอกไว้แค่นี้แหละ ล็อกเข้าขวาแล้วหวดโอ้โหเป็นไงล่ะ เอ็มบัปเป้เอาให้ดูดิโคตรดุดันนะเพื่อนๆ ลูกยิงนี่พุ่งแบบดุดันไม่เกรงใจใครมาครับผมไม่บอกนี่โดนยิงแล้วลวนนะ มึงจะไปไหน มึงจะไปไหนคิดว่าพี่จะยอมให้เองผ่านง่ายๆหรอวะ เพื่อนมึงมีคือมีแปรนะเว้ย เวีย นี่เป็นไง สไตล์โฟคิงไงสัตว์เตะบอลสไตล์โฟคิง ฮาคิมี่โอ้โหเป็นไงล่ะ มันแบบสไตล์มันความดุดันมันเพิ่มขึ้นว่ะเพื่อนๆมันอันนี้คือแบบ มันต้องยอมรับก่อนอ่ะ อุ๊ย อุ๊ยสองเหลืองอุ๊ยโอ้โหเฮ้ยได้เป็นทหารเฉยเลยครับ โอ้โหนี่ไม่อยากเป็นทหารเลยเนี่ย อุตส่าห์เป็นนักกีฬาดีๆครับต้องเสียอนาคตครับผม โอ้โหเนี่ย ได้เป็นทหารไอ้เฮ้ยต้องเสียรายได้ไปเท่าไหร่ โอ้โหจะบ้า สไตล์ดุดันจริงๆว่ะนี่คือแบบ มันห้ามไม่ได้จริงว่ะเพื่อนมันเหมือนแบบมันได้บัฟอ่ะคือมันกดปุ่มอะไรก็มันกลายเป็นแบบเล่นแรงไปหมดเลยอ่ะ คือแบบไม่ได้กดปุ่มเสียบอ่ะแต่แม่งแบบเล่นแรงอ่ะเพื่อนๆงงมากเลยอ่ะ เวีย หัวเดสัตว์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ โหเอ้ย นี่มึงทำอะไรกันเนี่ย แม่งเสียบไม่โดนอะไรเลยซาด ลูกนี้ให้โดนจุดโทษซะยังดีกว่ายังได้ลุ้นได้เซฟ สไตล์บอลนักเลงอ่ะรู้จักบอลเสียบสองไอ้สัตว์เสียบทีมตัวเองด้วย มึงขายาวเหรอขายาวเหรอ ดูเสียบอย่างแม่นอ่ะ เหมือนมันได้บัฟแบบความดุดันไงหวดดีครับ หวดดีครับ สไลด์หมดไม่สนลูกใคร ไม่ว่าจะเป็นพวกตัวเองหรือพวกตนอื่นกูเสียบหมด จัดไปทำชิ่งวันทู บอเบเด้แทงไป โหมาอย่างนี้ โอ้โห skill ไม่ติดอีกแล้ว ปึ๊บปั๊บบาเลล่าความคล่องตัวพอมีนะ ความคล่องตัวพอมีนี่ต้องยอมรับก่อน โอ้โหแทงเน้นๆอย่างนี้โอ้โหแต่ความคมมันยังไม่ได้ว่ะ เมื่อกี้วาเวเด้นี่แบบแทงให้แบบสวยๆเลยนะ อาราโฮโอ้โหเกือบไปเกือบไปอาราโฮนี่แบบ สูงอย่างกับเป็ดอะถ้าหมูไม่โดนกูไม่รู้จะว่าไงละ เฮ้ยโดนสวนว่ะวาเวเด้ว่ะโอ้โหแจ่มว่ะ วาเวเด้แม่งแบบวิ่งเร็วอยู่นะเว้ยเพื่อนๆ กองกลางสไตล์ boxtobox อะ เมื่อกี้ถ้าไม่ได้วาเวเด้นี่แย่เลยนะเอาแทงบน อู้การแทงบอลก็ถือว่าใช้ได้นะเพื่อน เอ้าไอ้ปากกานี่สองคู่กลางแม่งมันยืนชนกันอีก แม่งยิงไปอัดกันเฉย มาแล้วผมสวนมาแล้ว โอ้โหอยู่ถูกที่ถูกเวลาจริงว่ะ ยาวครับผม เปลี่ยนแกนมาทางซ้ายตอนเฮงมินโอ้โหบางนี้เสียบอย่างแม่น บอลไปได้ดักเลยลูกนี้ แล้วก็แทงไป เอ๊บจึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหซอน บาเลล่านิดเดียวโอเค แทงสวนไป บาเบเด้ แม่ง skill ไม่ติดอีกแล้ว ถือว่าได้เรื่องเลยนะเนี่ยโหกองกลางเรานี่โอ้โหดูดิ ถึงเป็นแบบตัดได้เลย มันมีความไวนะ
There will be 1 minute added time.
แทงไปข้างล่าง เอาหน่อยเว้ย ไอ้บาเบเด้ทำให้มึงหลายทีแล้วขอหน่อยเถอะ โอ้โหแม่งเยี่ยงจากตีเลยว่ะ กว่ายิง7 ครั้งอ่ะเพื่อนๆแต่แม่งไม่เข้าสักลูกไม่รู้ต้องโทษนักเตะหรือต้องโทษตัวกูเนี่ย เฮ้ยโอ้โหหลุด เดลิกสวยงาม บาเบเด้ไป โอ้โหเลี้ยงบอลถือว่าดีนะตัวเนี้ยเราบาเบเด้เนี่ย โอ้โหถือว่ากูชอบเลยว่ะได้ตัวใหม่เลยเนี่ย ถือว่าดีถือว่าดี โอ้โหใจคอมยิงกันเลยเหรอวะ ใจคอก็จะยิงกันเคยเลยเหรอ เข้ากลางไป โอ้โหจับบอลอย่างนี้ ยังไม่พิงวะบัปเป้ วันนี้รู้สึกเล่นแบบไม่ค่อยพอใจผมเลยว่ะ ตั้งแต่เดี๋ยวต้องเปลี่ยนแล้วมั้งเนี่ย ไป 1 2 3 1 2 3 4 5 I love you
The attendance for this match was 71,900.
ถ้าปล่อยหลุดนี่มีฮาร์วอลเล่ กูหวดนะ วันทูไป โอ้ย โอ้โห โอ้ยที่นี่มึงใครวะเนี่ย ไอ้ดิดี้ดี้เนนดี้ มึงนี่อยู่ถูกที่ถูกเวลาจริง หลุดอย่างเงี้ย หลุดอย่างเงี้ย โอ้โหช้าเสียเหลือเกินวะ ช้าเสียเหลือเกินวะ มันแทงต่อละ จิ้มเดี๋ยวผม สวยงาม ไปบาเลล่าโอ้โหตอนนี้เริ่มหมดแรงละ บาเลล่ากูเริ่มหมดแรงละบอลเวเด้เปลี่ยนแกนไปโอ้โหสวยงาม killer pass ลูกนี้ ยกเรียบร้อยครับผมโอ้โห ลูกนี้ต้องยกความดีความชอบให้ บอลเบเด้เลยครับผม นี่กึ่นการจ่ายบอลนี่มันก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ถือว่าครบเครื่องครับผม พี่นึกว่าเองจะมีดีแค่แบบการแบบวิ่งไล่บอลการประกบตัวนะ ถือว่ากึ่นเองนี่ใช้ได้ ถ้าฟอร์มนี้พี่เซ็นยาวๆฟอร์มเนี่ย
Coming on the field, number 14,
ไปครับผม
number 18.
บาเลล่ามีสกอร์อะไรบ้างบาเลล่า โอ้โหจ่ายอย่างนี้เหมือนใส่เฟือกให้เพื่อนเลยครับ โดนแซนด์วิชประกบเลยนะเมื่อกี้นะ แทงแน่นอนไอ้บางนี่แทงแน่นอน เฮ้ยซอนถึง โอเค ตอนนี้ค่อนข้างหมดแรงว่ะเพื่อน ใช้พลังงานค่อนข้างเยอะนะเพราะวิ่งกันแบบหนักพอสมควร โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยอย่างเงี้ย นี่พี่ก็ดักหวานเจี๊ยบดิบาเลล่าเลือดหมดแล้วก็แทงไปเพื่อนซะ โรดิโก้ก็เลือดหมดเหมือนกันโรดิโก้ยังไง โดนดักก็ยิงเลยแล้วกัน เมื่อกี้กองหลังมันวิ่งตามเอ็มบัปเป้นะ ไม่งั้นผมจะแทงอะ แทงหัวได้ออกก้อยอะ
There will be 3 minutes added time.
เปิดไม่ได้ลุ้นที่อะไรเลยจ้ะ โอ้โหโรดี้ถือว่าทำหน้าที่ได้ดี โอ้โหฮาคิมี่มาอย่างนี้ ถ้าเข้านี่สวยเลยเนี่ย ฮาคิมี่นี่แบ็คขวาตัวเติม ไม่ได้เติมบอลนะเติมเนื้อไอ้สัส โอเคครับผมก็ จบกันไปแล้วครับสำหรับกองกลางคู่ boxtobox นะครับที่ได้คำแนะนำมาจากท่านนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่เปิด vision เปิดวิสัยทัศน์ในการเล่นเกมของผมนะก็คือผมมาเล่นคือผมไม่ได้รู้เหี้ยอะไรหรอกอยากเล่นไปงั้นนะก็ลองดูก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม ถือว่ามีความเร็วแล้วก็การแย่งบอลการสกัดบอลนี่ถือว่าแบบทำได้ทันใจนะตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
La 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 la. Y la casa de la bachata.
Para la República.